ที่จังหวัดร้อยเอ็ดชาวบ้านอำเภอโพนทองปลูกองุ่นเล่นๆ 28 ต้นได้ผลอีหลี รสชาติดีที่บ้านโศกแดงตำบลโพธิ์ทอง เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคุณตาบุญนันท์ พลเยี่ยมอายุ 79 ปีอยู่บ้านเลขที่ 43 หมู่ที่ 3 บ้านโศกแดงตำบลโพธิ์ทองอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากทดลองปลูกองุ่นพันธุ์ไวน์มาลากาที่ทุ่งนาจำนวน 28 ต้น บ่ตายสักต้น เดือนเข้าเดือน 8 แล้วเริ่มออกดอกออกผลรสชาติดีๆ คุณตาบุญนันท์ พลเยี่ยมกล่าวว่าองุ่นปลูกง่ายๆขนาดหลุมกว้าง 2 คืบลึก 2 คืบใส่ปุ๋ยคอกรองที่ก้นหลุมใส่น้ำเยอะๆรดน้ำให้ชุ่มองุ่นควรมีแสงแดดส่องอย่างน้อยครึ่งวันปลูกในที่ร่มไม่ได้เพราะมันจะไม่ติดผล เมื่ออายุได้ประมาณ 3-4 เดือนทำค้างให้เขาเพราะองุ่นนั้นเป็นพืชเถาวัลย์เลื้อย มีโอกาสผ่านมาที่อำเภอโพนทองก็ขอเชิญแวะชมชิมได้ประสบผลสำเร็จจะขยายเพิ่มเติมอีก 2 ไร่ครับ News24 สถานีประชาชน สุเทพลอยแก้วภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน
4-5 มื้อจั่งหดเที่ยหนึ่ง มันนั่น